รอก่อนนะครับทุกคน ดูนี่เดี๋ยวให้ดู
นี่เขากำลังถวาย เช่นมายัง ไปเรียบร้อยยัง ของผมก็ 1,000 พวงเหมือนกัน ว่าไม่ใช่พวงใหญ่ พวงกลางๆเพราะว่าพวงใหญ่น่าจะ
ต้องเดินออกอ้อมไป
ใช่
แลกตังค์
แลกได้มาดิ แลกเท่าไหร่
สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปราร
ค่าแรก100
ได้สร้างขึ้นมา
เอ้ยไม่ได้
ทำอะไร แลกตังค์
8 9
แขวนไว้กับตัว
พาเป็นแฟนคลับ FC ไปดูบรรยากาศก่อน
นี้ข้าพเจ้าค้าขาย
ว่าเราอยู่สูงเหนือน้ำทะเล ว่าเราอยู่สูงเหนือน้ำทะเล